นี่มาสวดมนต์ให้ประเทศชาตินะ วันนี้ก็มีความสุข ได้มาสวดมนต์ทำบุญกุศลนะให้บ้านในเมืองนะ อันนี้เป็นเป็นบทสวดมนต์โบราณนะนะเท่าที่ผมทราบอ่ะนะ เป็นบทสวดมนต์โบราณเมื่อในกรณีที่บ้านเมืองอะไรล่ะประสบภัยพิบัติวันนี้เราก็มีเรื่องน้ำท่วมใช่ไหมอุทกภัยใช่ไหม หรือโรคโรคอะไรล่ะโรคระบาดใช่ไหมก็โควิดไงล่ะ แล้วก็สวดเพื่อถวายพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ้าพระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วยนะแล้วก็ช่วงนี้เราก็มีวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยนายกก็ไม่สบายใจนะ ก็ต้องการที่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นน่ะดีขึ้น ด้วยความตั้งใจของนายกเองของครม. ของข้าราชการและของประชาชนทั่วประเทศนะผมคิดว่าวันนี้ต้องเอาศาสนามา มาด้วยนะเพราะว่าเป็น เป็นแกเป็นหลักของชาติเหมือนกันใช่ไหมมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สำหรับรัฐบาลก็มีคำว่าประชาชน ทุกกลุ่มทุกฝ่ายไม่ว่าจะ ฝ่ายไหนก็ตามนะเพราะว่านายกไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใคร รัฐบาลมีหน้าที่ในการดูแลคนไทยทุกกลุ่มทุกฝ่ายก็ขอให้ทุกคนได้หันหน้ากลับมาปรองดองนะหารือร่วมกันในการแก้ปัญหา นะครับปัญหาทุกปัญหามันแก้ได้ถ้าต้องตั้ง ตั้งใจจริงนะในการที่จะแก้ปัญหารัฐบาลยืนยันว่าตั้งใจจริงก็ขออยู่ในกรอบที่สามารถดำเนินการได้ตามกฎหมายนะครับนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ขอบคุณมากนะครับ